อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสุขูสุคนคือเก้าครับผม วันนี้มากันสองคนครับป่าผักหวานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเจอผักหวานแล้วพี่น้อง
มาสองคนคือเก่าครับกับสาวมุ้ยครับผม
แมนจ้า มาเด้อมาเก็บผักหวานนำกันอีกเด้อ
มาฮอกกันลุยเลยเนาะ
แมน
พอเลยครับก่อแรกแห้งหมัน
สองกออยู่
สองกอวะ
แมน
สวยๆงาม
มาเด้อพาสิมาเก็บนำนี่ โอ้งามค่ะ
ๆอืม เอาจะได้ก็ไปเบิ่งไปชมกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ
มาอีกกอที่สองจ้า
สองกอสองสองกอสามกอเอาก้อนนี้ก่อนนะ
ก็เดือดบ่
งบเลย
นี่ งามคัก เอาก็แต่หากมันสิ เจออีกแล้วกอที่สามแล้วอยู่หม่องเดียวได้ดิพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆกันกอที่สามเมื่อห้อยเขาเด็ดแล้วนี่ มันกำลังเกิด อืม อืม ตัวเรากำลังเกิด มันหักน้อย นี่ให้ต้น
เอายาวอย่างต่อเนื่อง
เจออีกแล้วจ้าต้นนี้ใหญ่มาก เอาแบบนี้เลยเนาะ
อืม
นี่ งามๆไปเลย
ต่อเนื่อง
โอ้ โอ้ หลายค่ะพี่น้องหลายต้นแท้ นี่ นี่ ขึ้นมาแล้วพ่อแล้วเนาะ
อืม
ไม่ต้องย่างไกลภูนี่
หวบ หวบเอาเลย
ย่างใกล้ๆก็ได้เลย หักซ้ำ หอมเด้ นี่
นั่นแหละสวยๆ
นี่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  โอ้บ่ไปตาขี้ข้านเด้อมาตัวนี้
อ่างาม
เห็นทุกหม่องทุกงอ อืมหักซ้ำเนาะ กำลังขึ้นเนาะหลายๆ ขวบเอาโลด ขวบเอาโลด เจออีกแล้วจ้า โอ้มาเก็บสองคนเก็บหมวนเนาะ
สวยๆงามเลย ใครอยู่มาฮอดกระลุยเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
วันนี้มีรถกระบะคันหนึ่งมาจอดอยู่ในวัดเนาะ
แมนเขาเขากระเฝ้าเอาก่อนเลย
เอาฟ้าวเอาฟ้าวกลับมานี่ <laughs> ฟ้าวเอาก่อน
เขามาหดก่อนเนาะ
ไปไปไปเบิ่งทางนั้นเลาะทางนั้น สุดสวย เห็ดกระด้าง
มาเจอเห็ดกระด้างคอนนี่พี่น้องมันนี่ งามเนาะ
เออ
เก็บเก็บเก็บ
เอาไป
โอ้สัมโพเขาว่ามันแข็งเนาะ
เออ
มันดึงยาก
แข่งจนคนบ่เอาพุ่นนะ
อืม อืม โอ้งามแท้ ขึ้นมาทางเทิงงาม
แข่งแข่งพุทธ
จานเดียวเนาะ
นะจ๊ะ
แข็งแต่เวลาซุปอร่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พอ อ่าตัวนี้งาม เฮ้ย มันมันอีกแล้วจ้า
อืม
งามๆเลยจ้า เดี๋ยวเด้อไปเอาอีกถังกันเด้อ นี่จ้านี่จ้า นี่ละจ้า
อืม
นี่ งามๆเลยนี่ อืม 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 นี่
โอ้สุดยอดเนาะ
จ้า
เอาตัวนี้ตื่ม เออถือว่ามันมันมานี่
สวยๆมาสองคนได้หลายคือเก่า
ไป
งาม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  งามคักพี่น้อง มาอีกคุมนี่คุมนี่คุมนี่ นี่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  ยังอีกยังอีก มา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 ตามมาตามมา อืม อืม สวยๆจ้า
โอ้เพียบเลยวันนี้เนาะ
เออมาสองคนเก็บกระมวล
ประมาณเถอะ ไป
จ้าเนี่ย
โอ้
คุ
โอเคเลย แป๊บเดียวพี่น้องเลย ไปลุย
อยู่ในโพนพอดี พอดีกำลังงามๆพี่น้อง
แตกออก
เห็นปะ โอ้ยงามคักพี่น้อง ดึงก็บ่ขึ้น อืม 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 เอาแบบนี้เลย สวยๆงาม เหงาที่สองนี่พี่น้อง หลายเหงาเลยดอกก็มาเห็นหมองเดียวกันสองเหงา อืมงามครับ ป่านลูกกาดังอยู่ปอดปอด นี่ สวยๆงามๆเลยจ้า งามเนาะ
เออ
เจออีกจะหาพุ่มนี่ก็โอเคแล้ว มันกำลังจะออกแหนงเนาะ ได้หลายแล้วพี่น้อง ไม่ผิดหวังมากันสองคน เจออีกแล้ว อืมที่ดินทับ ใบมันกำลังงอกันเนาะ อืมอืม อืม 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 อืมอืม สวยสวย มันยังมันยังไม่ต้นแล้ว ไป โอเค สวยๆงามเลยจ้า
งามครับพี่น้อง ครับดู อืม รวบเลย สุดสวย นี่นะ
ดูดูดู ดูดูดู
เอา
เจออีกแล้ว
โอ้สวยๆงามๆ
ทุ่มใหญ่ๆเลย เก็บเอาให้หมดก็ต้องจงให้มันเหลือ เดี๋ยวมันจะเกิดใหม่อีก เอาตัวนี้มาตัวนี้ อ้าตัวนี้งาม สองคุมใหญ่เลยตัวนี้
อืม
อืมตัวนี้ฮัก
โอ้
สวยๆมีตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ให้งาม แม่นแล้วเนาะ มันกำลังขึ้น
สุดสวยอีกแล้วครับท่าน งามเนาะ
งามจ้า
โอ้งาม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 
สวยๆเลยจ้า
เบิ่งดู เอาชมผลงานของมื้อนี้ครับพี่น้อง ถือว่าได้หลายเติบเนาะโชว์ปุ้ย
จ้า
นี่แต่ยอดงามๆเออมาแป๊บเดียวเนาะ
นี่จะงามเลยพี่น้อง แมน
มากันสองคนมา ภูใหม่ ป่านี้เขายังบ่เคยมาเถื่อเนาะ
จ้า
ถือว่ามันมานะพี่น้องเลยได้หลายเติบครับเอา มือใหม่ก็ว่ากันใหม่มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องเลย งามๆเนาะ
จ้า
มากันสองคนคือเก่าครับกับสาวมุ้ยมื้อนี้ก็กลับซะก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
กลับกันนี่ มือใหม่เจอกันใหม่คือเก่า